สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ศิษยานุศิษย์พ่อท่านหีตค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วนะคะ แอดมินบีจึงถือโอกาสเอาภาพบรรยากาศงานสงกรานต์มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ภาพงานบรรยากาศสรงน้ำพ่อท่านหีตเนื่องในวันสงกรานต์นี้ คาดว่าน่าจะประมาณช่วงปีพุทธศักราช 2523 ในครั้งนั้นโกกี่ขออนุญาตพ่อท่านหีตล่วงหน้าก่อนจะถึงวันงาน ว่าจะให้ลูกศิษย์ลูกหามานอนเป็นสะพานให้พ่อท่านเดิน พ่อท่านหีตก็อนุญาต แต่ตอนนั้นโกกี่ไม่ได้ประกาศออกไป เมื่อถึงวันงานพ่อท่านหีตสรงน้ำพระอัฏฐารสและพ่อท่านคงบนกุฏิก่อน เสร็จแล้วก่อนพ่อท่านหีตจะลงจากกุฏิโกกี่ก็ประกาศว่า อ้าว ศิษย์อาจารย์หีต ใครอยากเป็นสะพานให้อาจารย์เดิน เชิญนอนต่อกันได้เลย ขาดคำ เหล่าชาวบ้านบรรดาศิษย์พ่อท่านหีตก็กรูกันมานอนเรียงแถวเป็นสะพานคนให้พ่อท่านหีตเดินย่างไปยังจุดที่เตรียมไว้สำหรับให้ชาวบ้านได้สรงน้ำท่าน บางคนพอท่านหีตย่างผ่านไปแล้วก็ลุกมานอนต่อคิวอีกรอบ นับเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้แก่บรรดาลูกศิษย์ผู้ศรัทธาบารมีพ่อท่านหีตค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชาวบ้านแถวนั้นรักและนับถือพ่อท่านหีตเป็นอย่างมาก สำหรับกิจกรรมที่สาธุชนพร้อมใจกันนอนเป็นสะพานคนให้พระสงฆ์เดินเหยียบย่างนั้น มีปฏิบัติกันอยู่หลายที่ทีเดียวค่ะ แม้แต่ที่วัดทุ่งหล่อบรรดาเหล่าลูกศิษย์ของพ่อท่านแก่นก็พร้อมใจกันนอนเป็นสะพานให้พ่อท่านเดินย่างเช่นเดียวกัน เชื่อกันว่าการนอนเรียงเป็นสะพานคนให้พระสงฆ์เดินเหยียบย่างไปยังจุดที่สรงน้ำพระนั้น เปรียบเสมือนเป็นสะพานบุญให้ชีวิตได้พบหนทางสว่าง หลุดพ้นจากสิ่งมัวหมองทั้งปวง เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ เนื่องในวันสงกรานต์ แอดมินบีขออวยพรให้เพื่อนๆ คลายจากความทุกโศก สิ่งมัวหมองต่างๆจงผ่านพ้นไป ขอให้มีโชค มากลาภด้วยเงินทอง การค้าเจริญรุ่งเรือง มีความสุข ร่มเย็นทุกท่านนะคะ วันสงกรานต์ปีนี้ให้มีสุข ให้ความทุกข์ยากเข็ญกระเด็นหาย ให้มีแรงมีกำลังทั้งใจกาย ให้สบายสุขสันต์ทุกวันคืน พ่อท่านหีตเมตตาบันดาลโชค ให้หมดโรคพ้นภัยใจระรื่น ให้มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน จิตสดชื่นเบิกบานทุกท่านเทอญ ขณะนี้ทางวัดคีรีรัตนาราม หรือวัดเผียน ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช กำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาการเปรียญ และปรับปรุงบูรณะซ่อมแซม ทั้งพระอุโบสถ หอระฆัง ห้องน้ำ และอื่นๆ และยังมีดำริโครงการสร้างหอพ่อท่านหีตประพังกโรอีกด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาที่ประสงค์อยากร่วมบริจาคสร้างบุญด้วยกัน สามารถโอนเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะคะ ชื่อบัญชี วัดคีรีรัตนาราม หมายเลขบัญชี 0532 5051 0517 ธนาคารออมสิน สาขาร่อนพิบูลค่ะ